ทำไมทารกไม่ควรดื่มน้ำก่อน 6 เดือน ไตเด็กยังทำงานได้ไม่ดีนะคะ ในเด็กทารกไตเขายังทำงานได้ไม่เต็มที่ ไม่สามารถกรองของเหลวได้ อีกทั้งอาจไปเจือจางความเข้มข้นของโซเดียม ซึ่งเป็นธาตุสำคัญของร่างกายที่ช่วยรักษาสมดุลน้ำระหว่างภายในและภายนอกเซลล์ ซึ่งธรรมชาติได้สร้างนมแม่ให้มีน้ำที่เหมาะสมกับทารกเอาไว้แล้วค่ะ คุณแม่ไม่ต้องกังวลเรื่องลูกน้อยจะขาดน้ำนะคะ ในน้ำนมแม่นั้นมีน้ำที่เพียงพอ เด็กทารกวัยต่ำกว่าระดับอายุ 6 เดือน ไม่จำเป็นต้องขาดน้ำค่ะ เพราะน้ำนมแม่ซึ่งมีปริมาณน้ำที่เพียงพอสำหรับลูกน้อยอยู่แล้วค่ะ หากคุณแม่ให้ลูกน้อยดื่มน้ำ ลูกน้อยจะขาดสารอาหารค่ะ เพราะเด็กจะอิ่มน้ำและไม่กินนม ในกรณีถ้าเด็กทารกดื่มน้ำจนอิ่ม จะดูดนมแม่ได้น้อยลง และเมื่อเข้าเต้าน้อยครั้ง น้ำนมแม่ก็จะน้อยไปด้วยค่ะ ถ้าลูกน้อยเมื่อได้รับน้ำเยอะกว่านม ก็จะไม่ได้สารอาหารที่เต็มที่ค่ะ น้ำนมแม่ถือว่าดีที่สุดค่ะ และข้อเสียของการดื่มน้ำของทารกอีกหนึ่งข้อนะคะ คือทารกอาจชักหรือเสียชีวิตได้ค่ะ ทารกห้ามกินน้ำ เพราะไม่ได้มีความสมดุลที่ดีของอิเล็กโทรไลต์ เช่น โซเดียม โพแทสเซียม หากทารกดื่มน้ำเข้าไปในปริมาณที่มาก อาจเกิดภาวะไม่สมดุล เพราะมีโซเดียมต่ำเกินไป ซึ่งอาจไปสู่สภาวะสมองบวม และเกิดอาการชักได้บางกรณีค่ะ ดังนั้นแล้ว ทารกห้ามดื่มน้ำในช่วงที่อายุต่ำกว่า 6 เดือนค่ะ